สวัสดีครับ ในบทเรียนนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กัน ถึงฉันทลักษณ์ของทำนองจะปุและทำนองละม้ายนะครับทำนองจะปุ คือทำนอง ซอที่เราได้มาจากเจ้าปุนะครับซึ่งเป็นทำนองที่มีความอ่อนหวานนะครับ ใช้ซอหลังจากเมื่อเราจ้อยจังแสนหรือว่าเรากายแล้วนะครับเราก็จะซอทำนองจะปุก่อนเพื่อไปหาละม้าย แต่จะอธิบายว่า ฉันทลักษณ์นะครับของทำนองจะปุทำนองละม้ายนะครับใจอันเดียวกัน ยามเมื่อเฮาซอเนี่ย หลังจากเฮาตั้งจะไม้กายหรือว่าจ้อยจังแสนเสร็จปุ๊บ เฮาจะมาขึ้นทำนองจะปุ แต่ว่าส่วนมากตามนิยมแล้วนะครับเฮาจะมาขึ้นจะปุแบบท่อนเต็มเฮาจะขึ้นท่อนกึ่งก่อนนะครับคือทำนองจะปุนะครับตั้งหลังนี้นะครับฉันทลักษณ์ที่เฮาหันนี้ อันนี้เป็นท่อนกึ่งนะครับหรือว่าท่อนตัดจะปุถ้าทำนองจะปุทำนองละม้ายเต็มนะครับขออนุญาตนะครับจะประกอบด้วย เจ็ดบรรทัดนะครับมีอยู่สองท่อนนะครับ มีท่อนขึ้นกับท่อนลงนะครับแต่ตอนนี้ขออนุญาตแนะนำทำนองจะปุทำนองละม้ายท่อนตัดก่อนนะครับตามฉันทลักษณ์นะครับที่ทุกท่านหันนี้นะครับ อ้างอิงตามฉันทลักษณ์ของกรสุภาพนะครับ ท่อนตัดนะครับวรรคแรกคำสุดท้ายของวรรคแรกนะครับจะสัมผัส กับคำที่สองคำที่สามของวรรคที่สองนะครับ แล้วคำสุดท้ายนะครับของวรรคที่สองนี้จะบังคับนะครับ โดยส่วนมากจะบังคับเป็นเสียงจัตวานะครับ สังเกตนะครับสีชมพูนะครับ แล้วคำสุดท้ายของวรรคสองนี้จะส่งสัมผัสไปถึงวรรคที่สามคำสุดท้ายนะครับ คำสุดท้ายของวรรคที่สามก็จะส่งสัมผัสไปคำที่สามคำที่สี่ของวรรคที่สี่นะครับ นะครับในส่วนของวรรคที่สี่แล้ววรรคที่สี่นี้จะมีบังคับ ส่งก่อนที่เขาจะจบทำนองนะครับ จบท่อนนะครับคือบังคับ คำสุดท้าย ในวรรคที่สี่นี้ต้องเป็นเสียงโทนะครับเสียงโทมีอย่างพ้องเช่น ไว เจ้าคาอูเอินซอมออมเป็นต้นนะครับนี้นะครับ สัญลักษณ์สีเขียวนะครับแล้วเอาจุไว้นี่ก่อนแล้วเราจะมาบรรทัดสุดท้ายวรรคที่ ห้านะครับกำสุดท้ายของวรรคที่ห้าสัมผัสกับกำที่สามกำที่สี่ ของวรรคที่หกนะครับซึ่งจะเป็นวรรคลงนะครับ เมื่อถึงวรรคที่หกกำสุดท้ายนะครับ เน้นนะครับ กำสุดท้ายกำลงนี้บังคับ ต้องเป็นเสียงตรีเต้าอั้นนะครับ ที่สำคัญคือนอกจากเป็นเสียงตรีแล้วนะครับเราจะบังคับนะครับคือสัมผัสกับ กำสุดท้ายของวรรคที่สี่ ซึ่ง ตัวอย่างเขาจะว่าสมมติ คำว่าเจ้านะครับกำสุดท้ายของวรรคที่สี่ลงคำว่าเจ้ากำสุดท้ายของวรรคที่หก ซึ่งจะต้องเป็นเสียงตรีเขาจะว่า เช่น แต่เรา มั่งมูลตุ้นเต้าเป็นการเป็นเก้า เป็นต้นนะครับหลังจากลงแล้วนะครับทำนองจะปุ ทำนองละไม้จะมีการจิ้มนะครับ เมื่อจิ้มเสร็จเขาก็จะขึ้นท่อนขึ้นท่อนใหม่นะครับ ทำนองจะปุทำนองละไม้ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับถ้าเอาขึ้นซอทำนองจะปุ อาจจะมีการเอื้อนเสียงนะครับแล้วก็โหมดเสียงจะมีความแตกต่างถ้าทำนองจะปุก็จะจิ้มว่า จิมและนอ นะครับถ้าทำนองละไม้ก็จะว่า จิมและนอนะครับหรือว่าจิมและน้องเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาพอนะครับฉันทลักษณ์ในบทเต็ม ของทำนองจะปุละไม้นะครับซึ่งจะสัมภาษณ์ร่วมกัน เหมือนกันกับตะกี้นะครับแต่ว่าจะมีความยาวเพิ่มมาแหมนะครับหนึ่งหนึ่งบรรทัดนะครับ อ้าวต่อไปชมวรรคที่หนึ่งนะครับกำสุดท้าย สัมผัสกับกำที่สามกำที่สี่ของวรรคที่สองนะครับ เมื่อ ส่งไปกำสุดท้ายของวรรคที่สองนี้ บังคับนะครับเป็นเสียง จัตวานะครับสีชมพูนะครับ คำสุดท้ายของวรรคที่สอง ส่งสัมผัส นะครับมาถึง วรรคที่สามคำสุดท้ายนะครับแล้วคำสุดท้ายของวรรคที่สามส่งสัมผัสไปถึง คำที่สามคำที่สี่ของวรรคที่สี่นะครับนี่นะครับ แล้วคำสุดท้ายของวรรคที่สี่ เพื่อท่านตั้งใจก็ค่อยทำความเข้าใจนะครับคำสุดท้ายของวรรคที่สี่จุไว้นี่ก่อนเราจะมาขึ้นแหม วรรคที่ห้าคำสุดท้ายสัมผัสกับ คำที่สามคำที่สี่ของวรรคที่หก แล้ว วรรคที่หกคำสุดท้ายนะครับเนี่ย ตัวนี้สำคัญนะครับ คำสุดท้ายของวรรคที่หกจะต้องเหลว ไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สี่แล้วขออธิบายเพิ่มเติมนะครับคำสุดท้ายของวรรคที่สี่แล้วก็วรรคที่หกเนี่ย จะขอเน้นว่าห้ามเป็นคำที่เป็นเสียงสามัญ คำที่เป็นเสียงจัตวานะครับ คำสุดท้ายนี้นะครับสองตัวนี้นะครับ ห้ามเสียงสามัญห้ามเสียงจัตวาเสียงอื่นได้หมดเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีสระเสียงสั้นนะครับได้นะครับเช่น <coughs> คำว่าวัด นักคิด สิบร้อย หมื่นได้นะครับนี่นะครับสองตัวนี้นะครับเมื่อวรรคที่หก คำสุดท้ายเหลวไปหาคำสุดท้ายของวรรคที่สี่แล้วนะครับแล้วสำคัญ สืบเนื่องมาถึงวรรคที่เจ็ดคำสุดท้ายนะครับ สัมผัสทรงกันนะครับคำสุดท้ายของวรรคที่หก ส่งมาถึงวรรคที่เจ็ดนะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับสัมผัส ส่วนของวรรคที่แปดอนุโลมนะครับอาจจะสัมผัสหรือบทสัมผัสก็ได้นะครับในวรรคที่แปดแล้วคำสุดท้ายของวรรคที่แปดสำคัญบังคับนะครับ ต้องเป็นเสียง สามัญตะอันนะครับสีเหลืองครับ ตัวนี้นะครับคำสุดท้ายของวรรคที่แปดนะครับต้องเป็นเสียงสามัญนะครับแล้ว จุไปนี้ เราจะมาแหมท่อนหนึ่งนะครับ ท่อนที่สองของทำนองจะพูดละไม้ซึ่งเราได้อู้กันไว้แล้ว ในท่อนตัดนะครับมีความเหมือนกันนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับคือ วรรคที่หนึ่งคำสุดท้ายสัมผัสกับคำที่สามคำที่สี่ของวรรคที่สองแล้วคำสุดท้ายของวรรคที่สองท่อนที่สองเนี่ย ต้องปีกไปสัมผัสกับคำสุดท้าย ของวรรคที่สี่ในท่อนที่หนึ่งนะครับอย่างเช่น คำสุดท้าย ของ วรรคที่แปดท่อนที่หนึ่งเนี่ยลงคำว่า คน นะครับคำว่าคน นะครับ คำสุดท้ายของวรรคที่สองท่อนที่สองนี้ ลงเสียงจัตวานะครับแต่ต้องเป็นสระที่มีความใกล้เคียงกันเช่น สน ฝน ผล หนเป็นต้นนะครับอันนี้นะครับที่เราหมายวันนี้เพราะว่าเพื่อเพื่อมีความสวยงามแล้วก็มีอรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังนะครับแต่ว่า อนุโลมได้นะครับในสัมผัสในข้อนี้แต่ว่าก็ยังบังคับอยู่ในในส่วนของเสียงจัตวานะครับ ต่อไป คำสุดท้ายของวรรคที่สองสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามคำสุดท้ายของวรรคที่สามไปสัมผัสคำสุดท้ายของคำที่สามคำที่สี่ของวรรคที่สี่นะครับ แล้วคำสุดท้ายของวรรคที่สี่บังคับนะครับสีเขียว จะต้องเป็นเสียงโทนะครับต้องเป็นเสียงโทต้องอันนะครับเสียงโทมีอย่างพ้องไวมอคอนอูเอินเป็นต้นนะครับหมายไว้นะครับแล้ว บรรทัดสุดท้ายนะครับวรรคที่ห้าคำสุดท้ายไปจู้คำที่สามคำที่สี่ นะครับของวรรคที่หกแล้วต้องลงด้วยเสียงตรีนะครับ นะครับคำนี้จะสัมผัสกันสมมุติว่า คำสุดท้ายของวรรคที่สี่เนี่ยลงคำว่า อูนะครับตัวนี้ลงด้วยเสียงตรีต้องลงด้วยเสียงสระอูนะครับเช่นคำว่าหูยูเป็นต้นนะครับแล้วก็จะลงด้วยคำว่าจิมนะครับ ถ้าเป็นทำนองจะปุก็จิมและนอถ้าเป็นทำนองละไม้ก็จิมและนอนะครับเมื่อเขาจิมแล้วนะครับก็จ้างซอคนต่อไปก็จะซอต่อเฮานะครับ นะครับสำหรับต่อไปเชิญทุกท่านนะครับรับชมการซอสาธิตทำนองจะปุและทำนองละไม้ได้แล้วครับ
ขออ้างราธนาบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงได้อลีคิดนิมิตบันดาลพรสุขสามประการจงบันดาลดลฮือพ้นกังวลวังวนหอนไม่ทรัพย์สินเงินทองเข้าของลาภยศใจเตืองบะมดมีเป็นโกดกองไว้ จีม และน้อง
ทรัพย์สินเงินทองมากองมาเกิดลาภอันประเสริฐกำเนิดอธิษฐานฮือสมหวังได้ดังปณิธานการเงินการงานสำราญบานเบิกในสุภวาระดิษฐีอำนาจคุณพระศรีนี่มาเปิดเลิกเกียรติยศงามงดกองเกิกมีแต่ความบานเบิกยินดี สมบูรณ์พูนผลในสากลละโลกอันว่าเรื่องเศร้าโศกวิปโยคถอยหนีจตุรพิษมิ่งมิตรปอนดีสุขีโจคดีสลีเตี้ยงมันอำนวยอวยชัยในดิถีวาระบารมีองค์พระฮักษาลายจันทร์ จีม และนะ
ปีเก่าเคยประมาทเพราะว่าขาดสติปีใหม่ต้องดำริทำดีอย่าห่างกายปีเก่าเคยค้านเยอะการยังสบายปีใหม่ต้องคิดใหม่เรื่องใหญ่ๆทุกด้านปีเก่าใจฮ้อนย้อนเพราะความโหดปีใหม่จะไปโหดโตดหมู่เจ้าบ้านปีเก่าเคยปากเปาะอู้เยาะต่อต้านปีใหม่เฮือเจือจานกู ปีเก่าทุจริตคิดโกงสารพัดปีใหม่ต้องขจัดตัดให้มันหายหนปีเก่าไผ่เคยจังฝังในยกะมนปีใหม่เฮยินยนต์หันผลเตื้อน้อยปีเก่าเคยคิดมีจิตริษสยาปีใหม่เข้ามาเฮงูจ่าจื้นจอย จีม แแลน้อ
ปีเก่าเคยชิบหายเพราะอบายมุขปีใหม่เฮอปนตุกเฮอสนุกสุขเสินปีเก่าเคยสนุกเลยตุกขาดเงินปีใหม่เฮอเพลิดเพลินเฮอเจริญเปี้ยงเต้าปีเก่าเคยบ้าหวยเพราะวางโรยต่างลัดปีใหม่เฮอเคร่งครัดจัดการของเก่าปีเก่าเคยล่วงล้ำศีลธรรมพระเจ้าปีใหม่เฮอเข้าฟังธรรม ปีเก่าเคยหูเบาพอเฮาเชื่อเขาง่ายปีใหม่หนักแน่นไว้เหมือนไม้แบกหามปีเก่าเคยละโมบขี้โลภขี้อำปีใหม่เฮอกระทำความดีจอยจอยปีเก่าชอกช้ำทำน้ำตาคอปีใหม่นี่เนาะขออย่าน้ำตาย้อย จีม และ
ปีเก่าไก่อ่อนแอเพราะว่าแพ้ภัยโรคปีใหม่เฮอมีโจกเคาะศกคือหดหายปีเก่าไก่แตกแยกพอคนแทรกทำลายปีใหม่เฮอห่วมใจเนอวงใหญ่ปีน้องปีเก่าเคยเมาเหล้าฮาเฮปีใหม่เลิกเกเรลดเที่ยวเตลงห้องปีเก่าเคยขี้ลักขี้จักขี้จ้องปีใหม่เฮอนิ่งนองอะสิงอะสิง ปีเก่าเคยคันมาเมินเต็มที่ปีใหม่ปีนี้เฮอมีงี้กู้สิ่งปีเก่าเคยอกหักจากยอดทักเตรียมคิงปีใหม่เฮอกู้ปีงาไหลอิงแอบพอนปีเก่าเคยนอนกอดหมอนเดียวได้ปีใหม่เฮอสบายมีกู้ใหม่ห่วมซ้อน จีม และนอ
ปีเก่าเต้วตีนบนบะเฮนบะเฮปีใหม่เฮอป้อแม่ได้เกือบแตะซุปตีนปีเก่าเคยได้เตียวดินปีใหม่ขี่เครื่องบินนอนกินบนฟ้า ปีเก่าเคยตุกยากเงินทองปีใหม่ได้ครอบครองเข้าของเสื้อผ้า ปีเก่าเคยขาดทุนการค้าปีใหม่ราคากองไพ ปีเก่าเคยทำชั่วพ่อบักกลัวความผิดปีใหม่ต้องพิชิตความผิดหลากหลายปีเก่าเคยบ้าเข็นฆ่าทำลายปีใหม่ต้องละอายอาบายแห่งห้องปีเก่าเคยคิดมีใจจิตระยำปีใหม่ต้องกระทำความดีงามปีน้อง จีมละน้อง